นี่ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาค่ะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ก็ต้องหาแนวเฮ็ดต่อค่ะ ปลูกข้าวโพดพี่น้องเบิ่งแหน่ล่ะค่ะ บ่ปลูกบ่ได้ค่ะ ต้องหาเงิน ต้องหาเงิน วิถีชีวิตของคนบ้านๆ เฮา หาเงินไปเรื่อยๆ ค่ะ ถ้างั้นบ่พอใช้ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ปลูกแบบหลาย ปลูกแบบหลายไร่ ปลูกต่อแล้ว เอาข้าวออกปุ๊บก็ปลูกต่อไปเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ ป่าข้าวโพดเพิ่น เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ สุดยอดเลย ปลูกข้าวโพด เพื่อหารายได้ต่อไปอีกค่ะ กำลังงามค่ะ